เช็คอะไรไม่ค่อยได้เลย
นี่พี่ขึ้นหลังคามาแล้ว พี่อยู่ไหน
ไป
อยู่บนหัวอยู่บนหัวซ้ายมือเออขึ้นมาเร็ว
ตรงไหนวะ
มาฝึกการปีนป่าย กดค้างกด
กล้วย
spacebar ค้างไว้มันถึงจะขึ้น
วิ่งวิ่งก่อนไหมอ่ะ
ไม่ต้องกด spacebar เอา
อ้าวอ้าวไม่ทันแล้ว
นี่ไงได้ขึ้นแล้วสูงกว่าเดิมอีก
ซ้อมมือซ้อมมือซ้อมมือ
อะไรวะ
ดูมัน mark ดูมัน mark แต่มันจะให้กลับล็อบบี้อย่างเดียวเลย
คนมันหายหรือเปล่า
ไม่ได้ลงแรงนี่
เชี่ย
อ้าวล่ะ มายังไง
เพราะโดดลงเรือตรงทะเลป่ะแล้วก็ว่ายน้ำข้ามมา
ไม่มีของดีขนาดนั้น
มีคนลงไปแล้ว
1 2
ลงไปไหน
3 4 5 6 7 8 9 10
บนหัวเรา
ครับ มาดิกูลงก่อน
บนหัวเราบนหัวเรา
กูถึงก่อน
เรียบร้อยแล้วกูตก ลงไปครึ่งหลอดเอ้าไอ้ควายนี่ตกมาเต็มหลอด
ต่อยแม่งเลย
โอ้ย
การถอนหายใจ
ผมว่าผมงี่เง่าแล้วนะลงมาครึ่งหลอดนะ ไอ้เหี้ยเลยเต็มหลอดเลย
ใครอยู่แถวเราไหมเนี่ย
เสียงส้นตีนใครวะพอสเหรอ
อ๋ออยู่ตรงเนี้ยไม่รู้ไอ้พวกนั้นอยู่ตรงไหน
ก็เหรอ
เออ สะดุ้งทุกที
PUBG คนหายว่ะ
เฮ้อเอ้ย อืม
หมดคอมมานโด ปฏิบัติการ
มันไปลงตรงไหนกันบ้างนะปัญหาคือ
น่าจะข้างหน้านี่แหละ
ไม่รู้แม่งลงตรงไหนกัน
ในระหว่างที่ทุกคนนั้นกำลังจับจ้องของกันอยู่กูมาบุกคนเดียวนะครับ
ดูไก่ด้วยนะเนี่ย
ไม่มี
โอ้โห สุดสุดโต่ง
ไม่มีอะไรเลยเว้ยเฮ้ย ไม่เห็นคนเลย
มีเชื่อดิ
ไม่คือยังไม่เจอคน
มันต้องมี แถวนี้แหละ เอ้ย โอเคเพิ่งได้หมวก โอเค ช่างตั้งอยู่พร้อมกัน โอเค กูมีคูณ4คูณ4คูณ8 4 2 8รวมกัน โอเคได้อยู่
โอ้ยพี่แทนหมวกเยอะมาก
ได้แล้วได้ เห็นอะไรแวบๆนะเมื่อกี้ เห็นอะไรแวบๆนะ
คน อยู่ตรงนี้มาเขียวคนหนึ่ง ไม่รู้มันเห็นผมหรือเปล่า
ไป
เห็นแล้วเห็นแล้วหลังแล้ว
มันวิ่ง มาตรงโกดังนี้แล้ว
หลังดินหลังดิน
ไม่รู้เพื่อนมันอยู่ไหนอะ ระวังด้วย
มันเข้ากระดังไปยังรับ
ไม่รู้มันผมเห็นมันวิ่งมาตรงโกดังแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันเข้าไปยัง ผมโกดังมันบังอะ ตอนแรกมันอยู่ตรงหลังดินนั่นแหละ ตรงไหนคุณพิมพ์
ทางนี้ อ้าวอีสัตว์อ้าว
สองคน
สองคนมีร่อง
อยู่ตรงนี้หลังกำแพง
ออกมาแล้วเปล่า เหล่เลยนะประตูเนี้ย
มันจะอ้อมจะอ้อม
ไอสัตว์หายไปไหนแล้ววะ
มันออกมาแล้ว
มันมีอ้อมตรงผมคนหนึ่ง
หายวะ
ตรงประตูผมมีตัวหนึ่ง
ตาย
ตรงผมมีตัว
อ่าเจอแล้วสองตัวสองตัวข้างโกดังอยู่ข้างในเลยแก้ม
สองคน มีตรง มีตรงนี้คนหนึ่ง พี่แทนดูซ้ายผมหน่อย กลัวมันจะอ้อมมาผม
เออล่วงแล้วล่วงแล้วน็อกเหลือแค่ตรงรางเหลือตรงราง เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เข้ามา เข้ามาในโกดังนี้
แก้มอยู่ตรงแก้มแก้ม เออจบ
ตายเลยใช่ไหม
ตายเลยตายเลย
เก็บที่ทีมไปชุบก่อน
จบค่ะ รู้สึกว่ามันลงมาสองคนเมื่อกี้
หก
อย่า
ใครจะเอาเลยครับเก็บเลยครับผมเล่น VSS ตานี้
เชอะ มินิ
ศพ
ไม่สนแล้วไอ้สัตว์
ศพ ฉัน ศพฉัน
ศพคุณไม่ได้เก็บหรอกครับ
มี M24แล้วก็แค่นั้นแหละ
ศพคุณไม่ได้เก็บเพราะว่าคนอื่นเก็บไปเลยครับเพราะว่าวงบีบไกลมากครับ
ใช่ไปเจอกันในวงจ้า M24 อยู่ตรงศพฉันยังไม่มีใครเอาไป
M24 ไปอ่ะ
ม้าเขียวอ่ะ
เฮ้ย M24 หรือว่าดาคุณนอฟวะลืมแล้ว
ผมยิง
พอจะเหรอ
<laughs>
มาอย่างนั้นล่ะ
จำไม่ได้แล้ว
มีใครเห็นรถไหมเนี่ย
มีแต่เรือ
มันมีรถ drop อยู่นะตรงเนี้ย มีคันนึงอ่ะ
สัตว์มึงจะให้กูเล่น AK จริงเหรอ
เห็นเลยเดี๋ยว
พี่เข้าไปดูที่ศพน้องกันเด็ก ยีราฟกระเป๋าลงเก็บกระสุนลูกซองมาให้ด้วยนี่ เฮ้ยมันมีกระเป๋าสามอยู่แถวนี้นี่นา
เก็บมาแล้วเก็บกระเป๋าสามมาแล้ว แม็กซ์ไนตรงนี้ใครจะเอา
ฉันหมายถึงกระเป๋าสามช่องที่เก็บปืนให้เพื่อนได้อ่ะ
โอเค M24 พอไปเลยกู
เออ
ค่อยว่ากันแล้วกันเรื่องกระเป๋า
แล้วปืนสั้น ปืนสั้น oh shit ผมจะเก็บ
แม็กซ์ไนอย่างนี้ใครจะเอามาเก็บนะครับ
นะ
เก็บคุณหกให้น้องด้วย
แล้วกูก็
โอ้จะเก็บอะไรหนากระสุนนะ
กูไม่มีปืนละ
<laughs> ไม่มีกับผีดิ
โอ้ยโอ้โห
ดอกอ่ะ
ปืนกล AKM กูไม่เอา AK กูไม่เอา นี่อะไรวะอาร์คโอ้โหกระสุน
มัน มัน
เอ้ยท้ายท้าย
แย่จัง
อย่าเดินเลยท้าย
ไปหารถก่อน
เนี่ยที่มันขึ้นลูกศรแปลว่าพี่ไม่มีเข้าใจไหม ส่องส่องดูบ้าง
โอเคโอเค ที่มันมีอะไรมั้งเดี๋ยวดูซิ
กระเป๋ากันวง
โอ้โห M โอ้โห M4 สัตว์อ้าย คา นี่อะไร SLR ไอสัตว์มีแต่ปืนที่กูไม่เอาทั้งนั้นละ เล่น AK ก็ได้มาสัตว์พอละจบไป
ไม่มีรถเลยเหรอวะ เจอแล้ว
<laughs> แก้มมันเอาขึ้นรถได้ปะ
ไม่ได้
รถสอง
โอ้โหรถสองด้วย
เซ็งว่ะ
เอาไปต่อยอดรับเอาไปต่อยอดมาเดี๋ยวนี้เลย
<laughs>
ต่อเป็นผักบุ้งเลยต่อยอด
เนี่ยเหมือนถือโลงอ่ะ
ผมมีกระเป๋าอยู่กระเป๋ากันวงผมอดทนได้อยู่ไปหามาเดี๋ยวนี้
ใช้คำว่าอดทน
14วิฉันจะเกิดแล้วโอ้แม่เจ้า
นี่เราต้องข้ามสะพาน
สะพานนี้เหรอพี่แทน
หืมรถแกนี่นะ
ขับหารถก่อน
ถามจริงเหอะ
เฮ้ยเราไม่ต้องข้ามนี่
เอ้ยเกิดแล้ว
เออไม่ต้องข้ามดีกว่า ทำไมต้องรีบด้วยอะพอสกลัวอะไรวะ
<laughs>
จริง
อืม
กลัวอะไรการอยู่คนเดียวกับการอยู่ในวงเราเสี่ยงตายมากกว่าอีกเราอยู่นอกวง
วงแรกเบาจะตาย
เข้าใจปะ
ยาก่อนแป๊บนึง
มากูมีน้ำพร้อมให้มึงแล้วตอนนี้ เพียบบอกเลย วัณโรคถามหา
วันละโลก
อืม
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซ้อมซ้อมก่อนซ้อมความแม่นก่อนซ้อมความแม่นก่อน
ว่ายิงใครวะ
ซ้อมความแม่นก่อนแก้มบอกซ้อมแม่นก่อน
สอง
โอเควงแดงอีกแม่เจ้ารู้เรื่อง
หารถว่ะ
ถ้าเรามาหารถตรงนี้เราหาไม่เจอแน่
เฮ้ยน้ำตื้นนะน้ำตื้นได้อยู่
ตรงนั้นน่ะน้ำตื้นได้อยู่ โอเค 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 เกือบ โอเค
เฮ้ยใช่ไหมวะ
อะไร คน
อ๋อบ้าน
โถผ่านเมืองนี่ว่ะ
อ๋อจะ
อะไรอ่ะ
รถ มันถลายรถมันถลายรถมันถลาย เสียหลักเสียหลัก
โอ้ตายแล้ว
รถมันลื่นรถมันลื่น เราไม่ได้ตั้งใจรถมันลื่นเฉย
แน่นยังพอแน่นยังไปถึงปั๊บให้พร้อมยิงเลยนะ
อืมเต็มแล้ว
ไม่เป็นไรกูเอาคูณ6ไว้แล้ว
เพลง
เนี่ยผมถือ Energy Drink มาให้ป๋องหนึ่ง
มันจะเยอะ
ก็จะเยอะมาก เยี่ยวงมาอีกรับไปเถอะ
เดี๋ยวปั๊มยาก่อน
ไป
ไปพร้อมไอ้เหี้ยของกูให้พร้อมมากยังไง
ก็ได้มาร์คที
ไว้
แล้ว
อะไรวะ ใครวะ
ยิงไก่ไว้แล้วนะเดี๋ยว
อะไรอ่ะ ไม่ปลอดภัยสักเกมนึงเวลาเล่น ไม่มีความปลอดภัยเลย
เอานี่มันเกมสงครามมาปลอดภัยกี่โมง
อ้าวมัน
ไม่
เราต้อง
ล่อนเหรอมันล่อน
ปลอดภัย
ตื่นตัวตลอด
ข้างบนเหรอพอส
ไม่ปลอดภัยจากที่เกมนี่แหละ
ไหนอ่ะ
ข้างบนหัวนั่นน่ะ
อ๋อ
แน่มันยิงเราว่ะแน่
เฮ้ย
แน่
จอน
ไม่ชอบใจเลยว่ะ อืม อืมนี่ สุดยอดกันเหลือเกินยิงนกยิงปลา
เฮ้ยข้างล่างมีรถ
เอาข้างหน้าก่อนเอาข้างหน้าบ้านก่อนเอาข้างหน้าบ้านก่อน
โอ้
คนไม่ได้ตรงนั้น
ทิมแทงพร้อมทิมแทง
หวยอะไรส้มๆอยู่วะอ๋อไม่ใช่ หลังคาบ้านหลังคาบ้านบ้านหมา
go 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 โอ้กูก็นึกว่ายิงเจอคนในบ้าน
อ๋อเปล่า
แล้วขยันยิงซะด้วยพี่แทน
คือต้องเข้าใจว่าที่เรา normal แล้วไง เนี่ยปาร์ตี้ได้ไงเขาก็ยิงกัน
อยู่ไหนข้างล่างเหรอ
ข้างล่างครับ
เชี่ยแต่ไม่มีแม็กขยายอะดิ
โอ้ยโอ้ยเอ้ยทำไมมันยิงโดนกูอ่ะกูยิงไม่โดนมันอะ
เฮ้ยกูที่กูใช้
อุ้ยแก ภาคพื้นดินยาออม
มึงฟุกจังวะ โอ้ผมโดนยิงจากข้างล่างนี่
เอาสามใครจะเอา
มีละ
เมื่อกี้ข้างบนยังไม่ขึ้นเลย
ตรงไหนมันยิงผมวะ บ้านเต็นท์ตรงนู้นวะ
วงบีบอีก ไปไหนดีวะเนี่ย
เฮ้ยใกล้ๆเอง
วิ่งที่โล่งนะ
บ้านกลางอะไรบ้าล่ะบ้านกลางอะไรบ้าล่ะ
ปานกลางก็ <laughs> ปาร์ตี้เลยทีนี้
<laughs>
ไปเลยไหม
ไปตรงไหนอะเอาตรงไหน คือรถครับถ้าจะไปรถ
เฮ้ยรถมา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 
ถ้าใครไม่ไปรถก็ไม่ต้อง ฮะรถตรงไหน
นี่ไง
ไหนวะ
เฮ้ยขับเลี้ยวออกไปละ
เฮ้ย ไม่มีที่ยิงไม่ยัด
เป็นคนขับเหรอ
อืม
มันขับไปแล้วมันขับไปแล้วไป่ะป่ะป่ะ
ไปตรงไหน
เข้าวงไปเถอะเดี๋ยวหาเอาแถวนั้น ไม่อาจทราบได้วงเล็กแล้วไง
มีอาจทราบได้บีบไปวงเหลือง <laughs> ไปวงกลาง
เตรียมมาท้าเตรียมมาท้าเตรียมมาท้า
ข้างหน้ารถข้างหน้าข้างบน
เฮ้ยมันลงมันลงข้างหน้า
ไปยิงรัวๆ
เหี้ยเสียหลัก
โอ้โห
ให้
เรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้
คุณเนี่ย
โอ้ถ้าเป็นแรงนี่เราตายไป
เรียบร้อย
เดจาวูมาก
แล้วเนี่ย
อ้าวแล้วกระสุนหมด
ตอนแรก
ล้มหนึ่ง ตายหนึ่ง เพ่นกันเลยนี่หว่า
รถ มาจากข้างหลัง
ใช่มันไปแล้ว
รถมาอย่างไหนคันนึง จะมาเอา airdrop นี่หว่า ไอ้เหี้ยนั่นเก็บ airdrop ไปแล้วแน่เลยตีนั้นน่ะ
ตรงนี้มีคน
ตรงไหน มาเขียวนะ
มักส้ม
เอ้ยไม่ใช่ส้ม
เออไม่มีปืน
พิมพ์ ผมว่า เราขยับเล่นขอบวงก็ได้มั้ง
ฮะ
มีคนนะมักส้มอ่ะ
มาส้มเราเข้าไปไม่ได้
ยิงจากระยะไกลเลย
หรือ
พี่แทนระวังโดนสอย
ไปไหนแล้ววะมันอยู่ชั้นสองอ่ะ
จากด้านขวานะ
ขวาหรือซ้าย
พอดอยู่
เสียงจากซ้ายก็มีนะ
คอ สกำลังกิน airdrop อยู่ กำลังลุมโซม
<laughs> บอกแล้วกินเนี่ย
เปล่า เปล่ากระสุนฉันหมดฉันมาเอาปืนใหม่ จากมันเนี่ยแหละ
มาแล้ว
โอเคมันเห็นพี่แล้วมาร์คส้มมันเห็นพี่แล้ว
อืม
โอ้ฟาร์มาร์ทว่ะ
ฟาร์มาสเหรอ
วงมาแล้วนะ
ฟาร์มาสไม่เอาดีดดีดมาก
เสียงด้านขวาตรงไหนวะพอส
นั่นไงหลังหิน
ต้องเข้าว่ะเจ็บนะวงเจ็บนะ
ตรงนี้มาร์คส้มเห็นนะเนี่ย เฮียเราไม่รู้ตรงนี้มีคนด้วย เข้ากันมาได้ไหมเนี่ย
อืม
มีคนอยู่ใกล้ๆผม
รับมีตัวรับด้านหลังด้านหลัง
หลังไหนอะ
หลังเนี่ยตรงผมเนี่ย
มาร์คฟ้ามาร์คฟ้า
เดี๋ยวแล้ว น็อก มาร์คฟ้าน็อก เพื่อนมันอยู่ไหนอะ
เห็นอยู่คนเดียวนะ
กี้ยิงมันยังไม่ตายมันน็อกนะ
พอได้ไหมมาร์คส้ม ไปไหนแล้ววะ
นี่มียาใครต้องการยามาเอาได้เลย
ไอ้เหี้ยทั้งเกาะทั้งอะไรกูไปหมดแล้ว
นี่มีแต่หมวกเกาะ
เอ้าไอสัตว์ไอรถ
20 วิ
เคี้ยนี่ไม่ละ
ไงดีอ่ะ
เหยียบตีนกูอีก
ตรงคุณคนยังอยู่ไหมเนี่ย
ยังอยู่ ไงดีอ่ะ
อ้อมมาดิวิ่งอ้อมมาทางนี้ มันยิงไม่ได้เทียบมันยิงได้นี่หว่า
มันอยู่ตรงไหนวะ
วงมาแล้วไอ้สัตว์
พิมพ์วิ่งมาต้องวิ่งมา ไม่ได้แล้ว
อืม
พี่แทน ข้างหิน
พิมพ์ไม่ได้แล้ว
ไปค่ะสู้เขาค่ะ มันไปขับรถไปหามันขับรถไปหามันขับรถไปหา นั่นไง
ขาดไป
เฮ้ยข้างล่างมีคนข้างล่างมีคน
เฮ้ย
ของคิวอ่ะ
ข้ามได้ไหมข้ามได้ไหม
แบกแบกเข้าไปได้ไหม
ยังมีคนอยู่คน มีคนอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ
เดี๋ยวผมกำลังคานเข้าผม
หรือเปล่าไม่แน่ใจ คานเข้ามาก่อนคานเข้ามาก่อน
ได้อยู่ได้อยู่พี่แทนโอเค
ไม่มีสโมกเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่ต้อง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 
ชุบได้ชุบได้หินมันบังอยู่
สโมก สโมกเนี่ยมันรู้จุด
ยิงกันอยู่ฝั่งนู้นอะ
ขอโดปืนให้เป๋นี่ก่อน
น่ะพี่กันดีดอะ SR ข้างบนอะที่มีลูกศรชี้อะ
ไหนอะ
แก้มาไปแล้วมั้ง
กันดีดอะไรพี่ใส่ไม่ได้
แกต้นไม้ขวามือเห็นปะ
ฮะ
SE 120ขวาอีกขวาอีกอีกต้นหนึ่งเออไม่ซ้ายตรงวงเลยอะเออต้นนั้นแหละต้นนั้นแหละ
มีต้นไข่ต้นมันด้วย
รอนะผมปั๊มยาแป๊บนะ
มีอยู่ล่างเนินด้วยเหรอวะ นี่อยู่ในวงหรือเปล่าเนี่ยกู
อยู่อยู่ ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าอยู่
เอดอก
มีอยู่ข้างล่างอ่ะข้างล่างด้วยแล้วก็ จากที่คุณพิมพ์บอกมีอยู่ข้างบนด้วย
เออไอ้ดอก
เฮ้ยแกเห็นมันนะเนี่ย
เองได้กินไก่แน่เลย
ไม่รู้3-4หรือ3-2คือไม่รู้ตอนนี้อีกทีหนึ่งมันเป็นตี้หนึ่งเต็มๆหรือว่าเหลือกี่คน
โอเค เห็นคนปะมาร์คส้ม
พี่ยิงได้ก็ยิงเลย ยิงได้ก็ยิง มัน ติดสโมกเอออย่างไป
มีอีกข้างใต้นั่นแหละมีอีกตัวนึง
นี่ไงเป็นไงไอ้สัตว์
โอ้ ยอย่าเด้ออย่าเด้ออยากเอาอ่ะ
โอ้ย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 
ว่าไง เกือบแล้ว
มันอยู่ตรงสโมกสองคน
ยิงเลยยิงในสโมกเลยแก
มันอยู่ในสโมกตรงนี้สองคนเท่าที่เห็นนะ อันนี้ตายแล้ว ตรงสโมกเขียวตรงม้าเขียวสองคน
ว่ามันเหลือคนเดียวอยู่ในสโมกนั่นแหละที่ไปช่วยเพื่อนมันอะ
น้อง ไม่สองเออใช่คนเดียวคนเดียวคนเดียว ใช่เปล่าวะสโมก
ไม่หนีไปแล้วป่ะ
ตรงมันคานไอ้ละให้ละ
เราอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันต้องเข้ามาเดี๋ยวมันต้องเข้ามา เรียบร้อย <laughs> ให้กินไก่
ว้าว
ก่อนเนาะ นอ normal กับแรงต่างกันเหลือเกิน
สัตว์
แย่ลงแรงไม่ได้อย่างนี้เนี่ย
แรงมันมีแต่โปรว่าเราไม่เก่งโปรมันเยอะ
<laughs> ฝากล่องฝากล่องไป
ใช่จริงนะ
มีของอะไรบ้างโอ้โหหมวกสามว่ะไอ้เหี้ยไม่ให้เก็บแล้วว่ะ เออ
เก็บทำอะไรอ่ะ
ตายกูยังไม่ได้ยิงเลยไอ้เหี้ยกูให้กูยิงก่อน
ก็ยิงไปแล้วไงที่ฆ่าได้ตั้ง3
กูยังไม่ได้ยิงเลย
คิวนั่นไง
ไม่ใช่กูจะยิงกระสุนให้หมด M249 กูไอ้สัส
ก็เหลือแค่ 17นัดเองก็หมดแล้วนี่
กู 17บ้าอะไรเพราะว่ามัน160เต็มเลยเมื่อกี้พี่ reload ใหม่แล้ว
อ๋อ
จบ เอ็กซิกมาซะ
ปิดท้ายได้สวย
ให้เวลานอน
เดี๋ยวผม4 คิวตอนไหน
ตอนนั้นแหละตอนที่เราไม่เห็น
เฮ้ยไปกินยาไปยังวะ
โอ้โหแก้วก็10 คิวเลย
โอ้ไม่แก้มโหดจังวะ
โอ้โหแก้ม
ไม่ในแรงมันไม่ได้อย่างนี้บ้างวะในแรง
ก็อัดอั้นจากการลงแรงนะ <laughs>
ใน